สมาคมวอลเลย์บอลไทยยืนยันนักวอลเลย์บอลปลอดภัยเพียวและบุ๋มบิ๋มปลอดภัยจากเหตุแผ่นดินไหวที่ตุรกี ทางสมาคมวอลเลย์บอลแจ้งเรื่องนักกีฬาที่ไปแข่งขันวอลเลย์บอลลีกที่ประเทศตุรกีปลอดภัยดีตามที่มีข่าวเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด เจ็ดจุดแปด เมกนิจูด จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ที่จังหวัดกาเซียเชฟ ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศตุรกี เกิดขึ้นเวลาตีสี่สิบเจ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่นในประเทศตุรกี ตั้งแต่เมื่อวันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์ สองห้าหกหก ที่ผ่านมา ทำให้แฟนคลับวอลเลย์บอลชาวไทยเป็นห่วงและได้ถามถึงความปลอดภัยของเพียวอัจฉราพร คงยศ และบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรี นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยที่เดินทางไปแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอาชีพในประเทศตุรกีณขณะนี้ นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยชี้แจงว่าได้ติดต่อกับเพียวอัจฉราพร คงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีแล้ว ทั้งสองคนปลอดภัยดีเนื่องจากเมืองอิสตันบูลซึ่งเป็นที่พักนั้นอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวมาก ไม่ได้รับผลกระทบอะไร ด้านเพียวอัจฉราพร คงยศและบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีฝากขอบคุณแฟนคลับวอลเลย์บอลและชาวไทยทุกคนที่เป็นห่วง ตอนนี้ปลอดภัยดีหากมีความเคลื่อนไหวอะไรจะแจ้งให้ทราบต่อไป